ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะลองทดสอบกันดูนะครับว่ารถคันนี้มีความแรงแค่ไหนนะครับนี่มือถือผมก็จะลองแปะแบบนี้ดูนะครับว่ามันจะแปะอยู่หรือเปล่านะครับในการออกตัวนะครับ 3 2 1 ไป นี่ มือถือ
Despite my ego, still I can't let go.
วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ MG4 X Power นะครับที่หลายๆ คนพูดถึงนะครับเพราะว่าโดยสมรรถนะความแรงของเขาที่เรียกว่าเหมือนซูเปอร์คาร์เลยทีเดียวนะครับกับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,119,900 บาทนั่นเองนะครับก็เรียกว่าค่าตัวของเขาเนี่ยถือว่าถูกมากๆถ้าเทียบกับแรงม้าของเขานะครับและความแตกต่างจากตัว MG4 ปกติเป็นยังไงกันบ้างครับและทำไมคุณจะต้องซื้อ MG4 X Power วันนี้เราจะมาทดสอบวิ่งใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมืองกันดูนะครับว่าตัวรถคันนี้ใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง อัตราการกินไฟของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ภายนอกกันก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นจากภายนอกได้เลยนะครับ ก็คือตัวสีนั่นเองนะครับ สีเขียวด้านแบบนี้เรียกว่าเป็นสีเขียวด้านจากโรงงานมาเลยนะครับ X-Power มีแค่สีนี้สีเดียวเท่านั้นเองครับ ในส่วนของด้านหน้ากันชนต่างๆเนี่ยเรียกว่าเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ไฟหน้าแบบ LED ก็เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่จุดที่มันจะแตกต่างกันนะครับ นี่มาดูด้านข้างของตัวรถต้องบอกว่าด้านข้างของตัวรถล้อตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าให้ขนาด 18 นิ้วนะครับ ขยายหน้ากว้างของยางเป็น 235 45 R18 นั่นเองนะครับ เรียกว่าให้ยาง Bridgestone มาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Turanza EV นะครับ Turanza EV ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำแล้วก็ผลิตมาเพื่อรถ EV โดยเฉพาะ เรียกว่ามีความนุ่มเงียบ แล้วก็ให้การเกาะถนนที่ดีสำหรับรถไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยข้องใจกับระบบเบรกของเขานะครับก็ต้องบอกว่าเบรกนี่ตำแหน่งนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้เป็นฝาครอบแบบเหล็กนะครับสีเหลืองอร่ามตัดกับสีเขียวของตัวรถแบบนี้นะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยจานเบรกของเขาเนี่ยเรียกว่าขยายเพิ่มขึ้นมาจากตัว MG4 ปกตินะครับเรียกว่าตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300มิลลิเมตรแต่คันนี้อยู่ที่ 340มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเรียกว่าขนาดเบรกของเขาเนี่ยโตขึ้นทีเดียวนะครับเบรกคันนี้นะครับเรียกว่าเขาถูกผลิตมาจากบริษัท Continental ทีเดียวนะครับเรียกว่าไม่ใช่เบรกไก่กานะครับเบรกคันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวรถอย่างที่บอกนะครับเหมือนกับตัว MG4 ปกติทีเดียวนะครับในส่วนด้านบนนี่คันนี้ ไม่เป็นหลังคา Panoramic Roof หรือว่าเป็นกระจกแต่อย่างใดนะครับ เป็นหลังคาเหล็กปกติอย่างนี้นะครับพ่นสีดำตัดกับตัวสีเขียวของตัวรถนะครับ เรียกว่าตรงไหนที่เป็นคล้ายๆโครเมียมเนี่ย คันนี้พ่นดำทั้งหมดตัดกับสีเขียวรอบตัวรถ เรียกว่าดูมีความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าถ้าเป็นตัดลายคล้ายๆ Kevlar จะดูสวยและลงตัวมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ เรียกว่าเหมือนกับ MG4 ปกติเช่นเดียวกันครับ แต่แน่นอนโลโก้ของเขานี่บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัว X Power นั่นเองนะครับ เป็น MG4 Electric อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัว X Power นั่นเองนะครับ แต่จุดที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจริงๆ ก็คือใบปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองนะครับ หลายๆ คนอาจจะเรียกร้องนะครับกับใบปัดน้ำฝนด้านท้ายรถนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝุ่นค่อนข้างเยอะ เวลาเราลุยน้ำลุยฝุ่นต่างๆเนี่ยเขามีใบปัดมาให้แล้วด้วยเช่นกันนะครับครับผมในส่วนภายในนะครับก็ต้องบอกว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยเหมือนกับ MG4 เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าจุดหลักๆ ที่มันจะแตกต่างกันก็คือภายในเนี่ยเน้นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เรียกว่าไม่มีตัวเลือกนะครับ ก็คือคันนี้มีสีดำสีเดียวนะครับ ตัวเบาะของเขานี่แตกต่างกันอยู่จุดหนึ่งครับ ก็คือนี่ครับหนังตรงนี้เป็น Alcantara นะครับ และส่วนตรงนี้นี่เป็นหนังนะครับ จุดที่มันแตกต่างกันเลยก็คือนี่ครับเดินด้ายโดยสีส้มๆ แดงๆ แบบนี้นะครับ คือหลักๆ ผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกในส่วนตัวเบาะที่เป็น Alcantara แบบนี้ เพื่อให้เวลาเรานั่งรถทำให้มันมีความกระชับตัวนะครับ ก็คือการโยนตัวของตัวรถเนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามั่นคงมากขึ้นนะครับกับตัวเบาะแบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการตกแต่งส่วนอื่นๆนะครับก็เรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับ นี่ตำแหน่งตรงนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วก็คอนโซลก็แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีช่องเสียบ USB ต่างๆเนี่ยอยู่ด้านตรงใต้นี้นะครับ ช่องวางแก้วตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เรียกว่าพวงมาลัย multifunction ต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ และหน้าจอก็เป็นแบบสัมผัส สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงนี้ ต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะปรับที่หน้าจอตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงตำแหน่งตรงนี้บอกสถานะการใช้งานของตัวรถว่า ตัวนี้อยู่ในโหมดอะไร แล้วตอนนี้ใช้ระบบอะไรบ้างนะครับ ทั้ง Lane Keep หรือว่า Blind Spot และ Adaptive Cruise Control คันนี้ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วครับ สามารถแสดงที่หน้าจอตรงตำแหน่งนี้ทั้งหมดทีเดียวนะครับ และในส่วนของเบาะด้านหลังก็มีการตกแต่งเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ไม่ได้อึดอัดมาก เพราะรถในสไตล์แฮชแบ็กเนี่ยหลังคามันจะแอบลาดๆนิดนึง แต่คันนี้มันไม่ได้ลาดเยอะนะครับ มันเป็นท้ายตัดๆอยู่ด้านหลังทำให้ตัวพื้นที่ตัว headroom ก็ต้องบอกว่ามีเหลือพอสมควรทีเดียวนะครับ นั่งค่อนข้างสบายในตัวรถของเขาก็ต้องบอกว่ามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็จะบอกว่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเพิ่มความสปอร์ตได้มากกว่านี้ครับ เช่นนี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลายแบบ Kevlar นะครับ เป็น Kevlar ไม่จริงก็ได้นะผมว่ามันจะดูมีความสปอร์ตมากกว่านี้นะครับ และส่วนหัวเกียร์แบบนี้ต้องบอกว่าในส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมรู้สึกว่าหัวเกียร์แบบนี้มันดูแบบใช้งานค่อนข้างยากนะ ถ้าในส่วนตัวผมผมว่าเป็นก้านเล็ก ๆ แบบปรับขึ้นปรับลงหรือว่ากดไปเลย จะรู้สึกว่าใช้งานได้ง่ายกว่านี้ครับ และในส่วนการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบกันจริง ๆ กันดูครับสำหรับ MG4 XPOWER คันนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้านหน้าใช้มอเตอร์ขนาด 150 กิโลวัตต์ สามารถทำกำลังแรงม้าได้ถึง 204 แรงม้า ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะใช้มอเตอร์ขนาดกำลังวัตต์อยู่ที่ 170 กิโลวัตต์ มอบแรงม้าได้ถึง 231 แรงม้านะครับ โดยพละกำลังรวมกันทำให้ได้ถึง 435 แรงม้านะครับ ในส่วนของแรงบิดเนี่ยทำสูงสุดได้ที่ 600 นิวตันเมตรทีเดียวนะครับ ระบบขับ 4 ของเขาเนี่ยสามารถทำอัตราเร่ง 0-100 ได้เพียง 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ใช้ NMC นะความจุเพิ่มเป็น 64 กิโลวัตต์อาวนะครับ รองรับระยะการขับขี่สูงสุดได้ถึง 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ครับผมมาในส่วนของเรื่องการขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว X-Power คันนี้ตำแหน่งการนั่งต่างๆ มุมมองต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันก็เหมือน MG4 ปกตินะ ถ้าคุณเคยได้ใช้ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามุมมองต่างๆของตัวรถคันนี้เรียกว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ คือจุดอับต่างๆ ถือว่าน้อยนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับ เรียกว่าหน้าก็ไม่ได้ยาวมาก ท้ายก็สั้นๆนิดนึงนะครับ ขับขี่ในเมืองเรียกว่ามีความคล่องตัวทีเดียวนะครับ โดยรวมเนี่ยถ้ามุมมองจากตำแหน่งผู้นั่งขับขี่นะถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ โดยตำแหน่งพวงมาลัยต่างๆเนี่ยด้านบนก็ตัดด้านล่างก็ตัดทำให้รู้สึกว่ารถมันมีความสปอร์ตในการใช้งานนะครับ และในส่วนของเรื่องพละกำลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าหายห่วง ตอนนี้เนี่ยผมขับอยู่ในโหมด Eco Mode นะครับ ก็เรียกว่าเขามีโหมด Eco Normal Sport Custom แล้วก็ Snow ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคือขึ้นมาเนี่ยเป็น normal mode อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมอยากทดลองดูนะครับว่าใช้ในเมืองชีวิตประจำวันแบบนี้มันจะประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าประหยัดอยู่ประมาณนะเท่าที่ผมทำได้ตัวเลขเนี่ยก็ประมาณ 16-17 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับสำหรับรถไฟฟ้าแบบนี้นะ ด้วยการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยคือเนี่ยถ้าจะเห็นจากรูปจะเห็นได้ว่านะตอนนี้ถ้าในโหมด Eco เป็นหลักเนี่ยเขาจะทำแค่มอเตอร์ชุดด้านหลังเท่านั้นนะครับ มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ไม่มีการจ่ายไฟไปให้นะครับ แต่ถ้าขับในโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่นะครับอ่ะลองปรับโหมดสปอร์ตดูนะครับนี่สปอร์ตแล้วนี่จะเห็นแล้วครับกราฟิกจะแสดงขึ้นมาเลยนะว่าตัวนี้เป็นแบบขับ 4 นะครับ คือพลังงานเขาจะจ่ายไปให้ที่ล้อหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ด้านหลังเนี่ยเดิมๆแรงกว่าตัว MG4 อยู่แล้วนะครับ มันมีพละกำลังที่แรงกว่าตัวรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้คือแค่จ่ายไฟด้านหลังนะ แต่ถ้าทำงานร่วมกันทั้งหมด 4 ล้อเนี่ยแรงบิดระดับ 600 นิวตันเมตร บอกเลยนะคันนี้เหลือๆเลย เดี๋ยวผมจะเล่นอะไรบางอย่างให้ดูนะครับ0ถึง100อาจจะไม่ได้ทำให้ดูแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทดสอบบางอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของการขับขี่ในโหมด Eco Mode นะเนี่ยผมขับเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็นี่ตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณ 16-17 อยู่ราวๆเนี่ยผมเห็นมันแกว่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่มีช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm นะ ในส่วนตัวผมคือช่วงล่างผมว่ากำลังดี ถ้าแข็งไปกว่านี้ผมจะรู้สึกว่าใช้งานค่อนข้างยากนะ เวลาใช้งานในเมืองเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งเกินไปมันทำให้เรารู้สึกว่านั่งแล้วมันกระเด้งแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมแต่คันนี้ผมรู้สึกว่ามันขับขี่แล้วรู้สึกว่ามันมีความพอดีกับการใช้งานม มากๆนะครับเนี่ยวิ่งบนเส้นทางแบบนี้มีบางจังหวะมันไม่เรียบนะคือยางซีรีส์ของเขาอยู่ที่ 45 เนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยยางเนี่ยมันมีความแบบคือบางเพื่อให้การเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าในส่วนของแรงสั่นสะเทือนต่างๆของตัวรถเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะต้องบอกว่า MG4 เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องสมรรถนะการขับขี่นะครับก่อนหน้านี้คนหลายๆคนเนี่ยซื้อไปใช้เพราะว่าด้วยสมรรถนะได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสมรรถนะการขับขี่ของเขาถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยก็ว่าได้นะครับแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็มองว่าตัวเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันต้องทำให้แข็งกว่าครับเพราะว่าแน่นอนครับด้วยสมรรถนะแรงม้าแรงบิดของเขาที่เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ก็ต้องทำให้รองรับกับตัวแรงม้าแรงบิดด้วยเช่นกันนะครับและในส่วนของการช่วยเหลือต่างๆในการขับขี่นะก็ต้องบอกว่าคันนี้เหมือนเดิมนะครับมีระบบการช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยเหมือนเดิมเลย Adaptive Cruise Control เนี่ยกดง่ายๆตรงตำแหน่งนี้ตอนแรกผมก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าคุ้นมือนะครับก็ตอนนี้ความเร็วก็ประมาณ90เนี่ยผมกดไปปุ๊บเนี่ยปล่อยคันเร่งละเนี่ยตัว Cruise Control เนี่ยใช้ที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเพิ่มความเร็วที่ตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยพอเจอรถคันหน้าที่ติดๆนะมันจะค่อยๆเบรกเข้าไปแต่เราสามารถตั้งระยะได้นะครับอันนี้ผมตั้งค่อนข้างใกล้นะผมพูดกันตรงๆเลยคือมันก็แอบเสียวอยู่นะเนี่ยคันหน้าเริ่มเบรกละเขาเริ่มชะลอละ ผมรู้สึกว่าเขาทำงานช้าไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้ค่อยๆเบรกเข้าไปให้ละ คือคันนี้ต้องบอกว่าเป็น Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ เรียกว่าศูนย์เนี่ยก็ยังทำให้อยู่นะครับ ก็คือรถจอดสนิทแล้วเขาจะเหมือนเมมไว้อยู่ประมาณสัก 10 วิได้ครับ คือถ้าเกินไปกว่า 10 วิ 15 วิเนี่ยระบบมันจะถูกตัดออก แต่ตัดในที่นี้หมายความว่าถ้ารถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปเขาจะแจ้งเตือนนะครับ ก็คือมันจะมีเสียงตึ๊ดขึ้นมา 1 ตึ๊ด แล้วก็เราต้องกดคันเร่งช่วยให้เขาหน่อยนะครับ ให้ระบบกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับนี่ Cruise Control ก็ทำจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ อันนี้จะสะดวกสบายในเวลารถติดๆแบบค่อยๆเคลื่อนนะครับ อันนี้ช่วยได้มากในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามีบางจังหวะรู้สึกว่ามันเบรกแรงไปนิดนึงอ่ะอันนี้ไม่ถึง 10 วิเขาก็เร่งไปให้นะครับ ก็โดยรวมนะ ระบบนี้ถือว่าทำงานได้ดีแต่แอบมีเสียวนิดๆสำหรับการเบรกนะครับ เวลาชะลอหยุดเนี่ยบางจังหวะมันทำงานใกล้เกินไปนิดนึง เราก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยนิดนึง ถ้าไปเชื่อระบบ 100% เลยเนี่ย ผมก็มองว่าบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าบางจังหวะของรถเนี่ยรถคันหน้ามันอาจจะมีระยะแล้วแต่บางครั้งในเมืองเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีรถมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามาทางนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังในส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ และอีกหนึ่งระบบนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้แอบขัดใจผมนิดนึงคือระบบ lane keep เนี่ยครับการรักษาตัวรถเนี่ยให้อยู่ในเลนก็คือถ้าเราเผลอเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะดึงกลับใช่ไหมครับคันนี้ ก็ดึงแรงพอสมควรนะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าผมก็รับได้แหละ ก็คือถ้าคุณวิ่งต่างจังหวัดอยู่ในเลนก็ให้มันขับไปเรื่อยๆครับ มันจะมีการควบคุมรถให้อยู่ในเลนค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่จุดที่ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดนิดนึงกับการใช้งานของเขานะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ คือทุกครั้งเนี่ยที่จะไปปรับเปลี่ยนระบบต่างๆ หรือการเข้าถึงระบบต่างๆเนี่ย คือมันแทนที่จะมีปุ่ม shortcut ด้านนอกนะครับให้ใช้ง่ายๆเนี่ย แต่มันกลับต้องเข้าที่หน้าจอแบบนี้นะครับ คือเข้าจอเสร็จปุ๊บรูดไปเสร็จปุ๊บกดไปหนึ่งทีปุ๊บต้องไปหาอีกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงใดคือเรียกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ คือเรียกว่าถ้าไม่ระวังเนี่ยขับไปด้วยใช้ไปด้วย ผมไม่แนะนำนะ ถ้ารถติดๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเข้ามากดเงี้ยเปิดใช้งานปุ๊บแล้วมันมีแยกออกไปอีกนะครับ ดึงแรงดึงค่อยเนี่ยมันก็มีแยกออกไปอีกนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะใช้เนี่ยมันต้องกด confirm อีก คือถ้าให้ดีนะครับ ถ้ามันมีปุ่ม shortcut ตรงเนี้ยเราจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเราสามารถเลือกที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับ ก็เรียกว่า perfect เลย แต่พอมันเป็นปุ่มที่ต้องอยู่ในจอแบบนี้นะ ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างใช้ยากอันนี้มันเป็นจุดที่ MG ก็ยังไม่ปรับเปลี่ยนนะครับ จริง ๆ แล้วเขาก็ทำ shortcut มาให้นะครับ คือตำแหน่งตรงนี้รูดลงมาเนี่ย แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าการที่เราละสายตาจากถนนเนี่ยไปกดปุ่มต่างๆเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามันใช้งานยากอยู่ดีนะครับ ก็คือเนี่ยพอกดเสร็จปุ๊บก็ต้องกด confirm นะครับ คือจะใช้หรือไม่ใช้อะไรเงี้ย confirm เข้าไปอีก ผมรู้สึกว่ามันใช้งานยากอ่ะ คือถ้าให้ดีเนี่ยผมว่ามันเป็น shortcut เปิดปิดตรงตำแหน่งตรงเนี้ยหรือตรงตำแหน่งใกล้ๆมืออย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งกว่า แต่ว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างแอบใช้งานยากทีเดียวนะครับครับผมอีกหนึ่งระบบนะครับที่เรียกว่า MG4 ไม่มีนะครับ แต่คันนี้มีมาให้นะครับ XPower เนี่ยก็คือตัว One Pedal นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนเป็นการ regen ไฟกลับที่ค่อนข้างเร็วและแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเราต้องการไฟกลับเยอะๆเนี่ยก็ต้องใช้ในโหมดนี้นะครับ แต่ในส่วนตัวผมมองว่าระบบเนี้ยใช้งานยาก คือทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งนะครับอ่ะอันนี้ผมกดประมาณ 70 ปุ๊บ คันหน้าเบรกปุ๊บอ่ะผมยก เนี่ย มันจะลดความเร็วอย่างรวดเร็วเลยนะ คือเหมือนคุณกดเบรกลงไปเลยจมๆเลย คือถ้าคุณไม่เลี้ยงคันเร่งดีๆนะครับ บอกได้เลยนะ คนนั่งมึนหัวเนี่ยเด้งเหยียบเบรก เหมือนคุณเหยียบเงี้ยหัวโยกๆอยู่ตลอดเวลาเลย คือผมบอกเลยว่า อันนี้คุณต้องเลี้ยงคันเร่งแบบเหมือนคุณต้องเลี้ยงคันเร่งค่อยๆอ่ะ คือยกก็ต้องแบบค่อยๆยก ไม่ใช่ว่ายกแบบยกพรวดอ่ะ ยกพรวดคือเบรก คือทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเหมือนเราไม่ต้องแตะเบรกแล้ว คือในหลาย ๆ รุ่นก็มีนะครับ ก็คือรถยุโรปบางรุ่นก็มี แต่บางรุ่นก็ไม่มี เพราะว่าเขาก็คงมองว่าการที่เราจะเหยียบคันเร่งออกตัวเนี่ยมันใช้พลังงานมากกว่าตอนที่เรากักเก็บไฟนะครับ คือเวลาเราเบรกเนี่ยเขาจะ regen ไฟกลับถูกไหมครับ แต่ว่าการ regen ไฟกลับของเขาเนี่ยมันจะให้พลังงานเก็บกลับมาได้น้อยกว่าตอนที่เราออกคันเร่งนะครับ คือเมื่อเรากดคันเร่งเนี่ยการใช้พลังงานของไฟจะค่อนข้างเยอะกว่าตอนที่เราเหยียบเบรกที่เราจะได้ไฟกลับมานั่นเองนะครับเขาก็เลยมองว่าเขาอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ one pedal แบบนี้นะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าเราก็ปิดก็ได้ แล้วก็ปรับที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือตัว regen ไฟกลับหรือตัว recovery นะครับ ก็คือสามารถปรับตั้งได้ถึง 3 ระดับทีเดียวนะครับ คือ ผมเนี่ยขับส่วนใหญ่ในเมืองก็ปรับประมาณระดับ 2 นะครับ ก็คือเนี่ยยกคันเร่งปุ๊บมันก็เบรกนะ แต่ก็เบรกแบบหน่วงๆนะ ไม่ได้แบบถึงกับหัวทิ่มนะครับ ก็เรียกว่าใช้พลังงานดึงไฟกลับมาได้พอสมควรทีเดียวนะ ก็ประหยัดพลังงานไปได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นี่ขับดีๆ ขับเบรกๆบ่อยๆ ก็เนี่ยได้ 15.7 ทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าประหยัดขึ้นมามากทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมเบรกเยอะปุ๊บ การที่ regen ไฟกลับได้มากนะ ก็ทำให้รถคันนี้ประหยัดไฟได้มากขึ้นทีเดียวครับเรามาลองโหมดอื่นกันดูนะครับ ต่อไปก็ normal mode นี่เมื่อกี้กดคันเร่งเท่าเดิมนะ แต่รถกระชากออกไปเลยเห็นเลย คือจุดที่มันแตกต่างกันจริงๆ เป็นในเรื่องของคันเร่งเลย การจ่ายไฟต่างๆเนี่ยเมื่อกี้ Eco เนี่ยผมกดคันเร่งประมาณ 10-20% ความเร็วก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่พอเนี้ยผมกดเพียงแค่ 10% นะครับ เหมือนกดคันเร่งในโหมด Eco เกือบ 20% นะ คือคันเร่งมันจะค่อนข้างไวขึ้นนะ อันนี้เรียกว่าจะขับขี่ได้ เรียกว่าเริ่มมีแรงให้มากขึ้นกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวลองจะกด kick down ดู มันจะทำงานเป็นขับ4หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองจังหวะนี้อ่ะออกขวาแซงหน่อย นี่เห็นไหมครับ คือเมื่อเราต้องการพลังงานเยอะๆนะครับ กดไปเกินกว่าประมาณ 80% เนี่ย ระบบเขาจะจ่ายไฟให้ที่มอเตอร์ตัวหน้าด้วยเช่นกันนะครับทำให้ได้พละกำลังเต็ม 400 แรงม้าทีเดียวนะครับ เรียกว่าเราต้องการเร่งแซงเมื่อไหร่นะครับ กดปึ๊ด ทันทีเลย ทุกอย่างก็จ่ายไฟเป็น 2 เท่านั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าพอมันจ่ายไฟเป็น 2 เท่าเนี่ย ข้อเสียคือพลังงานที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ เหมือนเราจ่ายไฟไปให้ตัวมอเตอร์ทั้ง 2 ลูกนะครับ ตอนแรกเราจ่ายไปให้แค่มอเตอร์ด้านหลังนะครับ แต่อันนี้เราต้องจ่ายไปให้ด้านหน้าด้วยเช่นกันนะครับทำให้พละกำลังเนี่ยเต็ม 100% ในการใช้งานเร่งแซงต่างๆนะครับ แต่พอเรายกคันเร่งปุ๊บเขาก็จะกลับมาใช้มอเตอร์ด้านหลังตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นระบบที่เขาคำนวณมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานของในโหมด normal mode นะครับ แล้วโหมดนี่โหมดสปอร์ตนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คันเร่งเท่าเดิมเหมือนกัน รถก็จะกระชากขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ความแตกต่างก็คืออันนี้จะขับ 4 อยู่ตลอดเวลาเป็นส่วนใหญ่เลยนะ คือเนี่ยผมกดเท่าเดิมนะ แต่ถ้าลอยๆ ยกคันเร่ง มันก็จะตัดไปให้ 2 เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยเห็นนะครับ สังเกตว่ามันจะติดบ่อยกว่า นี่คันเร่งแบบน้อยมากเลย ผมกดแค่ 5% 10% เนี่ย เหมือนเขารู้ว่าจะต้องการพลังงานเยอะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเติมพลังงานไปให้ตลอดเวลาเลย เรียกว่าพอมันเป็นโหมดเนี้ยมันเป็นโหมดซิ่งเลยนะ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วเลย ก็คือกดคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ย จะรู้สึกว่ากระชากกว่ามากๆเลยนะครับ คือไฟที่จ่ายเข้าไปเนี่ยจะเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญของโหมดนี้นะ ต้องบอกว่าโหมดนี้มันไม่ได้เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะ ผมพูดได้เลยเพราะว่าเนี่ยรถติดๆเนี่ยคุณใช้ไปปุ๊บอย่างแรกเลยกินไฟนะครับ อย่างที่2ก็คือเนี่ยมันอันตรายนะ คือถ้าเราจังหวะกระชากเงี้ยแล้วมันมีมอเตอร์ไซค์ตัดขึ้นมาเนี่ย มันจะค่อนข้างเบรกไม่ทันนะ ผมพูดได้เลยว่าอันเนี้ยก็แอบอันตรายนิดนึงนะสำหรับคนไม่คุ้นรถ แต่ถ้าคุณคุ้นกับรถแล้วเนี่ย คือโหมดนี้ก็ใช้งานแบบในที่โล่งๆ ทางไกลคุณสามารถใช้ได้เลยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าพลังงานเนี่ยมาเต็มแน่ๆครับ แต่ก็ต้องแลกกับอัตราการกินไฟที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ อ๋อ แต่มันมีจุดหนึ่งที่ผมติดนิดนึงเหมือนกัน เหมือนกับระบบ lane keep นะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเขา ทำโหมดแยกออกมานะครับ คือเหมือนเป็นโหมดไว้ให้เร่งแซงแบบสักประมาณ 10-20 วินาทีนะ เป็นปุ่มกดเล็กๆเนี่ย เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย เหมือนเป็นโหมดลับขึ้นมาเนี่ยให้ใช้ง่ายๆตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมมองว่าอันเนี้ยมันจะช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแตกต่างขึ้นไปอีกหนึ่งจุดนะ แต่พอมันไม่มีโหมดนะครับ ก็คือสมมติมีคนจะมาแบบซิ่งๆกับเรานิดนึง เราอยากจะเร่งแซงเนี่ย คือเราก้มมองจอกว่าจะหาโหมดเจอปุ๊บเนี่ยเพื่อนไปละ ถ้ามันมีปุ่ม shortcut เล็กๆ ง่ายๆ กดง่ายๆนะครับ สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยจะดีกว่านะ สมมุติอ่ะผมกด Eco แล้วผมจะเร่งแซงซะหน่อยเนี่ย Eco มันไม่ทันใจเลย กดสปอร์ตปุ๊บเนี่ย 3โอ้โหเนี่ยมันหายไปแล้ว 3-4 วิ อันเนี้ยเพื่อนเร่งแซงไปแล้ว คืออันเนี้ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อแตกต่างที่รู้สึกว่ามันควรจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เราใช้งานกับเขาได้ง่ายๆนะครับ แล้วโหมด custom นะครับ ก็ส่วนใหญ่เอาตรงๆนะ ผมชอบใช้โหมดนี้นะ เพราะผมสามารถปรับเปลี่ยนที่หน้าจอเลือกเป็นแบบการใช้งานของตัวเองนะครับ คือผมเลือก custom ในลักษณะที่ตัวมอเตอร์ให้ประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ ก็คือผมปรับมอเตอร์เนี่ยเป็นในโหมด Eco แต่พวงมาลัยเนี่ยผมชอบหนักๆนะทำให้ตัวรถเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความควบคุมแบบตึงๆนิดนึง เรียกว่า custom เนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ อ๋อ ผมลืมไปอีกนิดนึงคือ เวลาเราปรับโหมด Eco นะครับ ตัวแอร์ของเขาเนี่ยมันก็จะ Eco ด้วย คุณสามารถไปปรับได้นะ มันจะทำให้แอร์เย็นขึ้นนะครับ ก็คือนี่ปรับเข้าไปที่แอร์เนี่ย แล้วคุณก็กด Eco เนี่ยออกนะ มันจะมีปุ่มกดตรงนี้นี่ แอร์มันจะโดนหน่วงลง มันจะทำให้เย็นน้อยลงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกดออกแล้ว มันก็จะเย็นฉ่ำๆเลย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราใช้ในโหมด Eco เพราะว่า Eco เนี่ยเขาจะลดทอนทุกอย่างเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันมีพลังงานได้มากที่สุดนะครับ คือตามระยะทางได้ไกลที่สุดเลยว่าได้ครับ MG4 XPower นะครับ ก็มีระบบสำหรับรถซิ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือมี Launch Control นะครับ วิธีการทำนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ต้องเป็นโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ พอโหมดสปอร์ตเสร็จปุ๊บนี่ปิดระบบ ESC นะครับ ก็เรียกว่า traction เนี่ยปิดแล้ว เหยียบเบรกเท้าซ้ายให้สุดนะครับ พอเหยียบเบรกสุดปุ๊บ เท้าขวาเนี่ยเราก็เหยียบคันเร่งให้จมนะครับ นี่แบบนี้ ตัวรถมันก็จะสั่นๆนิดนึง แล้วก็ไป 100 นี่ผมยกก่อนด้วยนะ คือ 3.8 วินี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามอเตอร์ที่มันมีพละกำลังมากมายขนาดนี้นะ แรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ คันนี้มันเหลือมากๆเลย 60 ไปสัก100นะ อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู 60 ปุ๊บกด100เนี่ย100แล้ว คือหน้ามันจะเชิดขึ้นมาเลย ผมถึงบอกว่าคันนี้คุณต้องเรียนรู้กับเขานิดนึงนะ เพราะว่าถ้าในโหมดสปอร์ตขับขี่ในเมืองนะ ผมว่าค่อนข้างอันตรายเลยก็ว่าได้นะครับ คือเนี่ยกดนิดนึงเนี่ยปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นภาพจากกล้องนะ ช่างภาพอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือเงือบอยู่ตลอดนะครับ ถ้าผมกดคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ย คือกดในโค้งระบบเขาก็จะช่วยเหลือนะครับ รถเนี่ยมันพยายามดึงด้านหน้าเนี่ยให้มากกว่าด้านหลังนะครับทำให้เสถียรภาพในการขับขี่เนี่ยมั่นคงนะคือระบบอ่ะช่วยเหลือได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันแรงเกินไปในสภาพพื้นผิวต่างๆ มันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกันนะครับขับขี่ก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคันนี้นะครับแต่ในเรื่องความแรงเนี่ยหายห่วงเลยคือคุณจะไปซิ่งกับใครในคันนี้นี่พร้อมเสมอนะครับแต่ว่าถ้ามันมีปุ่มที่เรียกว่าพร้อมซิ่งได้ก็จะดีนะครับครับผมในส่วนของการทำงานในโหมดสปอร์ตนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความเจ๋งอย่างหนึ่งของตัว MG4 XPower นะครับตัวรถเนี่ยมันมีการทำงานที่เรียกว่าการกระจายน้ำหนักตามสภาพพื้นผิวด้วยเช่นกันนะครับแต่จุดหลักๆเนี่ยเขาจะจ่ายพลังงานไปให้ที่มอเตอร์ด้านหลังเป็นหลักเลยแต่บางครั้งนะครับคืออย่างเมื่อกี้ผมเข้าโค้งแรงๆแล้วผมเผลอกดคันเร่งไปเนี่ยเขาก็จะทำงานด้านหน้าเนี่ยเขาจะจ่ายพลังงานให้ประมาณ 40% ด้านหลัง 60% อย่างเงี้ยครับเรียกว่าให้รถเนี่ยมันยังอยู่ในการควบคุมนั่นเองนะครับแต่พอรถอยู่ในเลนตรงปุ๊บเนี่ยตัวรถเขาก็จะถ่ายพลังงานไปเป็น 50-50 นะครับคงที่เพื่อให้รถเนี่ยอยู่ในเส้นตรงแล้วก็ควบคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ตัวรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งในรถขับ 4 จากมอเตอร์ไฟฟ้าที่เรียกว่ามีการแปรผันจากพลังงานมอเตอร์คู่หน้ากับคู่หลังเรียกว่ากระจายน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับแต่จุดหลักๆเนี่ยการกระจายน้ำหนักจะอยู่ที่ตัวมอเตอร์ด้านหลังเป็นหลักนะครับแต่ตัวมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยสามารถแปรผันตามสภาพพื้นผิวถนนได้ด้วยเช่นกันนะครับครับผมในส่วนของเบรกที่หลายๆ คนรู้สึกกังวลนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนแค่ฝาครอบเท่านั้นเองจะเบรกอยู่หรือเปล่านะครับในส่วนตัวผมตั้งแต่ทดสอบขับมานะตั้งแต่รับรถเลยจนถึงตอนนี้นะครับเรียกว่าลองทั้งความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูงนะครับคือความเร็วสูงนี่ผมลองเหยียบมาเต็มๆเลยแล้วกดเบรกลึกๆดูนะครับก็ต้องบอกว่าเบรกอันเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งานนะคือเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบค่อนข้างพอดีนะครับแต่มันมีแต่ตรงนิดนึงที่ว่าถ้าคุณเป็นคนขับเร็วตลอดเวลานะเรียกว่าตึงอยู่ตลอดเวลาขับโหมดสปอร์ตตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนดีกว่าคือมันจะรู้สึกว่าอุ่นใจกว่าแต่ถ้าคุณไม่ได้ว่าขับเร็วตลอดเวลาใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะครับมีบางช่วงบางตอนที่คุณเนี่ยต้องเร่งแซงเงี้ยอ่ะแล้วกดเบรกปุ๊บคือผมว่ามันพอแล้วอะสำหรับตัวผมผมใช้ชีวิตปกตินะมีเร่งความเร็วเป็นบางจังหวะแล้วก็อยู่กับการเบรกในระยะฉุกเฉินเนี่ยผมว่าเบรกคันนี้ถือว่าเอาอยู่นะครับถ้าคุณเป็นสายซิ่งเลยคือสายสปอร์ตแบบขึ้นมาปุ๊บกดสปอร์ตอย่างเดียวเลยขับตึงตลอดเวลาเนี่ยผมว่าไปเปลี่ยนเบรกก็จะอุ่นใจแล้วก็มั่นใจกว่านี้ครับครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะลองทดสอบกันดูนะครับว่ารถคันนี้มีความแรงแค่ไหนนะครับนี่มือถือผมก็จะลองแปะแบบนี้ดูนะครับว่ามันจะแปะอยู่หรือเปล่านะครับในการออกตัวนะครับ3 2 1ไป นี่ มือถือเรียกว่าแรง G ของเขาเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคนะครับต้องบอกว่าแรงดึงขนาดไหนเนี่ยคุณก็ลองดูนะครับว่าผมเอาวัตถุเนี่ยค่อนข้างหนักทีเดียวนะแปะด้านท้ายรถมันก็ยังอยู่นะคือเรียกว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับลอยๆนะครับกดไปปึ้ง <laughs> สนุกดี <laughs> ครับผมสรุปโดยรวมสำหรับ MG4 X Power นะครับก็ต้องบอกว่าโดยรวมตัวรถคันนี้ถามว่าเหมาะสมกับราคานี้ไหมครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าแรงม้าที่ได้กับ 435 แรงม้าแรงบิดระดับ 600 นิวตันเมตรครับกับราคาล้านต้นๆเนี่ยคุณจะหาได้จากตัวไหนบ้างในตลาดนะครับก็ต้องบอกว่าแรงม้าแรงบิดขนาดนี้นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งก็ประมาณล้าน5ล้าน6ถ้าในฝั่งยุโรปเนี่ยเรียกว่าข้าม 2 ล้านกันหมดเลย แต่นี่ล้านต้นๆ คุณได้แรงม้าระดับนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ และในการขับขี่ใช้ในเมืองเป็นยังไงครับ การประหยัดก็อยู่ที่ประมาณ 16-17 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรครับ แต่ถ้าขับตึงๆเลยในโหมดสปอร์ตตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่า 20 กว่าขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนเราจ่ายไฟให้มอเตอร์ทั้ง 2 ตัวทีเดียวนะครับ จากจ่ายไฟมอเตอร์ตัวเดียว ถ้าสปอร์ตจ่ายไฟมอเตอร์ 2 ตัว เรียกว่ากินไฟเป็น 2 เท่า 20 กว่ากิโลวัตต์อาวชั่วโมงแน่นอนครับ เปรียบเทียบถ้าคุณต้องการจะเทียบกับ MG4 ในรุ่นธรรมดานะครับ กับ MG4 X Power ถามว่าคุณต้องการ performance ที่แรงขึ้นกำลังต่างๆเนี่ยมากขึ้นไหมคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับ MG4 Power กับ MG4 ธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นสายที่แบบเรียกว่าพ่อบ้านซิ่งนะครับ ก็คือคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ต้องการแบบรถที่แรงมากๆ ใช้งานทั่วไปเนี่ยหน้าตาของเขาก็เรียกว่าแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ได้แตกต่างกันแบบว่าคนละคันเลยนะครับ ก็ซื้อตัว MG4 ธรรมดาก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับทั้งหมดนี้กับ MG4 X Power ในส่วนตัวผมถามว่าซื้อหรือเปล่านะครับ ผมบอกได้เลยนะ ผมซื้อเพราะว่าเหตุผลอะไร ก็เพราะเหตุผลที่ว่าถ้าเลือกที่จะรักความแรงแล้วก็ในเรื่องของตัวแรงม้าแรงบิดต่างๆนะครับ กับราคาค่าตัวเท่านี้นะครับ ถือว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆทีเดียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ